เนื้อเยื่อนะครับผม การปลูกเนื้อเยื่อหรือว่าการไม้ตัดชำชนิดต่างๆนะครับ ระดับแรกนะเนื้อเยื่อนะ เฉพาะเนื้อเยื่อก่อนนะครับ ไม้เนื้อเยื่อก่อนก็ได้ คือ เราผสมดินปลูกนะครับ เราอย่าไปใช้วิตามินอะไรทั้งนั้น อย่าไปใช้ปุ๋ยสูตรละลายช้านะครับ ออสโมโคสอย่าไปใช้นะครับ อย่า เพิ่งเอาไปผสมนะครับ เพราะว่าความเค็มจะทำให้พวกเนื้อเยื่อไม้เรามันเล็กนะครับผม ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยอนุบาลอยู่นะครับ จะทำให้เค็ม ดินเค็มแล้วสามารถทำให้ไม้เราตายได้นะครับ เสียได้ อย่าเพิ่งใช้ ใช้แค่พีทมอสกับเพอร์ไลท์อย่างเดียวเลย ให้ดูหน้าเนื้อดินนะครับ ให้ประมาณนี้ เพอร์ไลท์กับพีทมอสนะครับ เนี่ยแค่นี้แหละ หลังจากนั้นเราก็นำไป รดน้ำให้ชุ่มนะครับ หรือฉีดยา นะครับ ฉีดยา กันเชื้อรานะครับ พี่วินเพื่อน ถ้ามีนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมรดน้ำธรรมชาติก็ได้ ควบคุมเอานะครับผมควบคุมได้ เนี่ยความสุขนะครับผมความสุขอยู่กับ การปลูกนะครับ มันมีความสุขกับงาน ถ้ามีความสุขกับงานเราก็ เพลินนะครับวันวันหนึ่งมันวันเวลามันไวมากพี่เพื่อน นะครับทำอะไรคิดจะทำอะไรก็ให้รีบทำนะครับผมวันเวลามันไม่รอเรา ใครทำก่อน ใครลงมือทำก่อน ใครคิดก่อนทำก่อนนะครับ คนนั้นได้เปรียบ ในยุคนี้นะครับผม มัวแต่รีรอลีลานะครับผมไม่ทันเขานะครับ ไม่ทันเขาเขารวยไปแล้วเรายังไม่ไปไหนเลยมันก็ นะครับเราก็ช้ากว่าเพื่อนเนาะ พยายามเดิน นะครับ เดิน เดินให้ทันเพื่อนนะครับ หรือเดินก่อนเพื่อนเลย คิดอะไร ทำอะไรปุ๊บปั๊บนะครับ มั่นใจตัวเอง ทุกคนนะครับหนุ่มเกษตรเชื่อว่าทำได้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วัยรุ่นหรือคนสูงอายุนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ทุกคนสามารถทำได้นะครับ ขอให้ใจเราสู้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับหนุ่มเกษตรก็ไม่ได้เก่งไม่ได้ดีมาจากไหนนะครับ ผมก็ มาเป็นสื่อกลาง นะครับ แบ่งปันความรู้แนวทาง นะครับ เชื่อว่าทุกคนนั้นก็เก่งทุกคนนะครับ รู้ทุกคนอยู่แล้ว แต่นะครับวิธีแนวทาง วิธีในการทำงานวิธีแนวทางนะครับ ในการทำมันก็แตกต่างกันนะครับ ลองปรับเปลี่ยนวิธีกันไป แลกเปลี่ยนความรู้กันไปนะครับ เราทำวิธีนี้แล้วเอ๊ะมันช้า เราลองมาเปลี่ยนวิธีใหม่ลองดู นะครับ ลองดูวิธีหนุ่มเกษตรดิทำไมหนุ่มเกษตรทำวิธีนี้ ก็ลองมาทำดู ลองเอาไปทำดู ตัดยังไงชำยังไงห่อยังไง นะครับ การเลี้ยงสเปคการเลี้ยงเนื้อเยื่อยังไง นะครับพี่เพื่อนเคยเลี้ยงแบบไหนแล้วมันช้าหรือไวก็ลองเอาวิธีของหนุ่มเกษตรของน้องโฮมินชาแนลนะครับทีมงานหนุ่มเกษตรนั้นเอาลองไป ประยุกต์ใช้ดูนะครับ เอาไปเปรียบเทียบกับพี่ๆเพื่อนทำดู ลองดูนะครับ ว่ามันได้ผลช้าหรือไว ลองมาเปรียบเทียบกันนะครับ เราทำเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ แนวทางกัน เนี่ย มันถึงจะเก่งนะครับ ถึงจะเก่งได้ คนต้องให้หลายรูปแบบนะครับผม หลายรูปแบบ วันนี้นะครับผมก็เตรียมนะครับ สแตนบาย ดินปลูกเนื้อเยื่อนะครับ ก็จะเป็นอะไรบ้างอ่ะ ก็จะมีพีทมอสนะครับ พีทมอส หนุ่มเกษตรเน้นพีทมอสอย่างเดียวนะ เน้นพีทมอสแล้วก็เพอร์ไลท์นะครับผม พวกมะพร้าวละเอียดนะครับ หนุ่มเกษตรก็ไม่ได้ใช้นะ ถ้าใช้เนี่ย มันต้องใช้จำนวนมาก เราปลูกจำนวนมาก แล้วทีนี้ถ้าจะให้เราไปแช่น้ำนะครับ พื้นที่ไม่มี แล้วอีกอย่างหนึ่งเราใช้จำนวนมากนะครับ แช่น้ำกว่าจะมาทำได้เนาะนะครับ ไม่ใช่ว่าปลูกจำนวนน้อยๆ 10 20 ต้นอย่างเงี้ย เราก็สามารถแช่มะพร้าวละเอียดได้ ทีนี้มันเราใช้แบบใช้เครื่องทุ่นแรง แล้วก็เนี่ยปลูกในจำนวนที่หลายพันต้น หลายหมื่นต้นนะครับผม เราจะใช้แค่พีทมอสกับเพอร์ไลท์เท่านั้น พีทมอสจะดีที่สุดเลยนะครับ ในการเพาะชำเนื้อเยื่อ สแฟกนัมมอสดีไหม ก็ถามว่าวิตามินนะครับ การหล่อเลี้ยงไม้เนื้อเยื่อเราไม่ดีเท่าพีทมอสนะครับผม พีทมอสจะดีกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ พีทมอสแล้วเราจะฉีดยานะครับ พวกระบบฆ่าเชื้อรา ฆ่าอะไรต่างๆนะครับผม ก่อนที่จะนำเนื้อเยื่อมาปลูกนะครับ พอทำเสร็จนะครับ พอเรียงเสร็จ เอาถาดหลุมมาใส่เนื้อเยื่อ มาใส่ดินปลูกเนื้อเยื่อเสร็จนะครับ หนุ่มเกษตรจะมีตัวยาพวกฆ่าระบบพวกเชื้อราเนี่ยหนอน เชื้อราในดิน พวกแมลงในดินนะครับผม พวกยานั้นก็ไม่มีอันตรายต่อไม้เนื้อเยื่อเรานะครับผม ไม่มีผลข้างเคียงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเนื้อเยื่อดีกว่า เนี่ยก็คืออัตราส่วนนะครับ ก็กะนะครับ คำนวณเองให้ได้ขนาดนี้ ให้ได้เบอร์นี้นะครับผม นี่คือพีทมอสกับเพอร์ไลท์จะดีที่สุดนะครับ ในการเพาะเนื้อเยื่อนะครับผม ถ้าพี่ๆเพื่อนนะครับ มีสูตรยังไงก็นะครับ ลองทำดูนะครับ อันนี้ก็คือหนุ่มเกษตรมาอัปเดตให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สวนใหญ่ๆเขาจะทำประมาณนี้นะครับ สวนใหญ่ในเกาหลีใต้นะครับ มาในคลิปนี้ก็จะพามาดูนะครับ พวกซิงโกเนียมก็มีนะครับผม ก็จะเป็นอะไรนะ ออมชมพูเหรอนะครับ ออมชมพู แล้วก็จะมีฟิโลใบเงินนะครับ เหมือนเดิม ฟิโลใบเงินที่เกาหลีก็ราคาดีเหมือนกันพี่ๆเพื่อน ต้นเล็กๆก็ราคา 600-700 หรือ 800 นะครับผม เป็นไม้ที่สวยงามนะครับ เป็นไม้เจ้าหญิงอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสีเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขานะ พวกฟิโลใบเงิน เราเลี้ยงเนื้อเยื่อทั้งนั้นเลย อันนี้อะไรนี่ อันนี้ก็จะเป็นฟิโลนะครับ ลายกลีบเมฆเหรอ แล้วก็จะเป็นอะไรเนี่ย อันนี้ดูเบียนะครับ มอนสเตอร่าดูเบีย ดูเบีย ดูเบีย แล้วก็อะไรอีกอะ ฟิโลใบเงิน แล้วก็อะไรนะ มาเมีย มาเมีย นะครับ เนี่ย ฟิโลเดนดรอน มาเมีย มาเมีย ประมาณนี้แหละครับผม เนื้อเยื่อมาเยอะเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะมาอีกสองกล่องนะครับ ตอนเย็น เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะลงมือปลูกนะครับ อันนี้ของมาเมีย น้องโฮเมนสั่งมาจากประเทศไหนเนี่ย อันนี้มาจากศรีลังกานะครับผม มาสภาพดีมากนะครับ
ศรีลังกา
ไม้พร้อมปลูกเลยนะครับผม เนี่ย ปลูกเพาะชำนะครับ แล้วอบไว้ก็ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเราก็เอาไปปลูกใส่กระถาง 3 นิ้วนะครับ ดังนั้นก็จำหน่ายนะครับ เดี๋ยวถึงเวลามาหนุ่มเกษตรจะอัปเดตให้ดูว่าสามารถแบ่งปันได้ไหม ราคาเท่าไหร่เนาะนะครับ เนี่ยคือเนื้อเยื่อไม่รู้ตอนเย็นจะมาเอาอะไรมา น่าจะเป็นอะโลคาเซีย มันนั่นเลย ผมเห็น
เสน่ห์จันทร์
อันนี้เสน่ห์จันทร์ใช่ไหม เออ เสน่ห์จันทร์ดำ เสน่ห์จันทร์ดำนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะลงมือกันนะครับ ไป เนี่ย พอหลังจากที่เรา วัสดุนะครับ อุปกรณ์ที่ใส่นะครับ ก็จะเป็นถาดหลุม ถาดหลุม 50 นะครับผม 50 หลุมเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่เครื่อง อ่ะ น้องเหม็น น้องเหม็นนะครับผม มาใส่เครื่องนะครับ เนี่ย เครื่องเราจะมีทันสมัยหน่อยนะครับ เครื่องทุ่นแรง เพราะว่าเราทำจำนวนมาก สวนใหญ่ๆ ทำจำนวนมากก็ต้องประมาณนี้นะครับ มีเครื่องหนึ่งตัว ถ้าที่ไทยนะ มีนะครับ ก็หนุ่มเกษตรก็สนใจเหมือนกันนะ ไอ้ตัวนี้เครื่องนะครับ ถ้าซื้อทิ้งไว้นะครับ ที่บ้านเรา แล้วก็พอหนุ่มเกษตรกลับไปไทยนะครับ ไปทำสูตรดินปลูกไว้จำหน่ายให้กับพี่น้องนะครับ ชาวไม้ด่าง พี่น้องที่ชอบต้นไม้เหมือนกันนะครับ ดินปลูกทุกๆ ชนิดก็คงจะดีนะครับ เครื่องอย่างนี้มันเป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับ ผมสามารถผสมดินนะครับ ได้แบบละเอียดนะครับผม ดีกว่าเราไปผสมลงมือเองมันเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็การผสมผสานนะครับ มันไม่ลงตัว ถ้าเราทำอย่างเงี้ยนะครับ เครื่องมันจะปั่น ปั่นแล้วผสมคลุกเคล้ากันได้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นดินปลูกให้ลูกค้า สูตรนี้ก็ส่วนมากจะเป็นไม้ยืนต้น เป็นไม้กระถางใหญ่นะครับ หนุ่มเกษตรใส่ดินทรายไปด้วยนิดนึงนะครับ ปลูกอะโลคาเซียดีมากเลย สวยมากนะครับผม อะโลคาเซียทุกๆชนิดนะครับ ไม้ยืนต้นทุกๆชนิด เอาดินตัวนี้นะครับ มะพร้าวสับนะครับผม พีทมอส เพอร์ไลท์ มูลวัว หรือว่าปุ๋ยหมักธรรมชาติที่เราซื้อมาเป็นสำเร็จรูปนะครับ เป็นกระสอบสำเร็จรูปนะครับ ผ่านการฆ่าเชื้ออย่างดีนะครับ แล้วก็จะมีดินทรายใส่ด้วย ดินทรายอย่าไปใส่มาก ใส่ให้ดูหน้าดินประมาณนี้แหละครับผม เนี่ยจะมีโปร่งล้วนซุย ปลูกเสน่ห์จันทร์ ปลูกกวักมรกต สวยงาม อะโลคาเซียทุกๆชนิด ใช้ดินปลูกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะดีมากนะครับ ชัวร์ สุดยอด พีทมอสเราจะใส่แบบไม่ต้องหวงนะครับ ถ้าหวงเครื่องนะครับ ไม้ไม่สวย เนี่ยวิตามินหนุ่มเกษตรไม่ได้ไปฉีดไม่ได้อะไรนะครับผม เราเน้นที่ดินปลูกอย่างเดียว สอง โอ้ย ขวางยัง หลังจากนั้นที่เราเวลาเราใส่แล้วนะครับ เนี่ยวันนั้นให้น้องโฮเมนนะครับ ผมล้างเฮาแล้วก็ล้างห้องอบเราแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อเรียบร้อย ก็ปิดลงนะครับ กันพวกแมลงพวกอะไรเข้าไปอยู่ในนั่นนะครับ ผมเดี๋ยวจะไปเจาะพวกเนื้อเยื่อเรานะครับ ผมจะทำให้ไม้เราเสียได้ เราต้องระวัง เนี่ยถ้ามีเครื่องอย่างนี้ดีเลยพี่ๆเพื่อนสวนใหญ่นะครับ แนะนำสวนใหญ่ๆที่ไทยนะครับ สั่งทำได้เลยนะโครงสร้างลักษณะแบบนี้นะครับ ผมดีมาก แนะนำเลยดีมากเลย ทุ่นแรงได้เยอะนะครับ ปลูกไม้เยื่อปลูกไม้กระถางขนาดไหนไซส์ไหนนะครับ ผมเราใช้ตัวนี้หมดเลยนี่จะมีแม่บล็อกแม่พิมพ์นะครับ เวลานี้ก็ใส่กระถาง6 นิ้ว กระถาง3 นิ้วนะครับ9 นิ้ว ใช้ได้ทุกขนาดเลย ดีมาก สะดวกรวดเร็ว หนุ่มเกษตรก็สองคนนะครับ กับน้องหัวเหม็น Channel นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหัวเหม็น Channel ด้วยนะครับผม ก็อัปเดตกันเป็นประจำนะครับ หนุ่มเกษตรไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูน้องหัวเหม็น Channel ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเขาด้วยนะครับผม หัวเหม็น Channel ฝากอะไรไหมน้องหัวเหม็น ฝากอะไรให้พี่ๆเพื่อนนะ ฝากช่องฝากอะไรหน่อยดิ
ฝากติดตามเนี่ยเนาะ
พูดดิ
ฝากติดตามหัวเหม็น Channel นะเด้อครับ ช่องน้องใหม่เนาะ น้องใหม่เพิ่งหัดทำครับ
น้องใหม่ไฟแรงนะครับผม เด็กรุ่นนี้นะครับ อายุ 24-25 ปี สามารถมีสวนได้ สามารถให้ความรู้นะครับ สามารถให้ความรู้พี่ๆเพื่อนได้นะครับ ก็ไม่ธรรมดาพี่ๆเพื่อน เพราะว่าล้วนมาจากประสบการณ์ที่เขาเรียนรู้มานี่แหละนะครับ ที่คลุกคลีอยู่กับไม้นะครับ ทำทุกวันทุกวันทุกวัน สังเกตอยู่ทุกวันนะครับ ก็สามารถที่จะมาแนะนำนะครับ ทุกๆคนนะครับได้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เนี่ยถ้าทำอย่างนี้นะครับผม เราสามารถไปทำที่ไทยแบบสบายๆเลยอย่างเงี้ย สั่งเนื้อเยื่อที่ไหนนะครับผม เป็นรายได้พิเศษเลย เป็นธุรกิจหลักเลยนะ เนื้อเยื่ออะโลคาเซียนะครับ ทุกๆชนิดเลย ไอตัวไหนมีนะครับ เราก็สามารถนำไปต่อยอดนะครับ เอาความรู้จุดนี้ไปใช้นะครับผม เอาเนื้อเยื่อฟิโลชนิดต่างๆ เราสั่งเลย สั่ง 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 เราขอให้เรามีพื้นที่เลี้ยงก็พอนะครับ สร้างโรงเรือนห้องอบ เพื่อที่จะเลี้ยง ปลูกเลี้ยงเนื้อเยื่ออย่างเดียว ก็อยู่ได้แล้วครับผม เลี้ยงแค่ 2-3 เดือนก็สามารถจำหน่ายได้ กระถางละ 600-700 กระถางละเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความนิยมของไม้นะครับ ราคาไม้มันไม่ตายตัว อยู่ที่ความพอใจของคนซื้อและคนขายนะครับผม กำหนดกันเองนะครับ เป็นธุรกิจที่สามารถนะครับ สร้างมูลค่าสร้างเม็ดเงินได้ดีมากนะครับ ในยุคนี้เนี่ยแนะนำนะครับ เยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับผม พยายามเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับ หันหน้ามาเล่นไม้กันดีกว่านะครับผม ได้เงินนะครับ รับรองว่าได้เงินมีตังค์ใช้นะครับ หล่อเลี้ยงครอบครัวได้สบาย เนี่ยไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครก็ได้นะครับ เนี่ยเราเป็นนายตัวเองเลย ซื้อไม้มาแล้วก็มาเพาะตัดชำ ลงทุน 3,000 4,000 นะครับ ต่อกระถางหนึ่ง แล้วก็เลี้ยง 2-3 เดือนเราก็ได้ตัด ได้ตัด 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 เราสามารถไปจำหน่ายนะครับ ให้กับกลุ่มไม้กลุ่มต่างๆ คนที่ชื่นชอบอย่างเงี้ยนะครับผม เขาก็มาซื้อกับเรา นะครับ อันนี้อัปเดตเป็นแนวทางนะครับ หนุ่มเกษตรกลับไป ถามว่าหนุ่มเกษตรจะทำอะไรไหม ก็ทำนี่แหละครับ ทำสวนนี่แหละ น้องหัวเหม็นทำอะไรก็ต้อง เราต้นทุนเรามาแบบนี้นะครับ พื้นฐานเรามาแบบนี้แล้ว เราก็จะทำต่อไปนะครับ อันไหนที่มันสามารถที่จะหล่อเลี้ยงนะครับ ชีวิตตัวเอง ให้ครอบครัวตัวเองอยู่สุขสบายได้นะครับ เราก็ต้องเลือกจุดนั้น ส่วนตัวยานะครับ หนุ่มเกษตรจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวยาฆ่าเชื้อในดินนะครับ ฆ่าพวกเชื้อราเชื้ออะไรนะครับผม เป็นยาของเกาหลีเขานะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะ หนุ่มเกษตรไม่ได้แนะนำนะครับผม ก็คือให้ดูนะครับ ไม่ได้เป็นตัวยาตัวแทนขายยาอะไรทั้งนั้นนะครับผม ก็คือให้ดูนะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร อ่านไม่ออก เนี่ย ก็จะมาผสมใส่ถังใหญ่เนี่ย ใช้ตัวนี้ฉีดเลยนะครับผม ผสม 300 นะครับ 300 ลิตร หลังจากนั้นก็จะมาฉีดกัน ฉีด ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่า ถาดหลุมนะครับ ฉีดให้ชุ่มเลย ฉีดให้ชุ่มเลยนะครับ ทำมาเบา เราก็จะฉีดประมาณนี้ ฉีดให้แฉะให้ชุ่มไปเลยครั้งเดียวนะครับผม เวลานั้นก็นำมาปลูกนะครับ เอาเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อตอนนี้ทีมงานเรากำลังล้างนะครับผม หนุ่มเกษตรก็จะมาฉีดตัวยานะครับ ผสมละลายน้ำนี่แหละ มาฉีดใส่นี่ก่อน มาฉีดใส่เนื้อดินที่เราเตรียมไว้นะครับผม เอาให้เปียก เอาให้ชุ่มเลย เนี่ยสวนใหญ่นะครับผม ทำประมาณนี้ ถามว่าสแฟกนัมมอส มี FC ทักถามเข้ามาเยอะอยู่นะ สแฟกนัมมอสดีไหม มันเขาช่วยให้มีระบบรากนะครับ ระบบรากเดินดีนะครับ สแฟกนัมมอสเนี่ย เป็นใยใช่ไหมครับ รากเดินดี แต่วิตามินถามว่ามีไหม ไม่มีวิตามินนะครับผม มีแต่ความชุ่มชื้นนะครับ หล่อเลี้ยงพวกระบบรากอะไรเดินดี แต่ถ้าอย่างเงี้ย พีทมอสนะครับผม กับเพอร์ไลท์เนี่ย ก็คือพีทมอสก็มีสารวิตามินทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผม ทำให้ไม้โตไว คืออย่างเดียวนะครับ เราต้องป้องกันพวกระบบเชื้อราในดินปลูกนะครับ เราก็ต้องฉีดยาพวกนี้ก่อน ยาไม่มีผลข้างเคียงต่อไม้เรา เราจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ น้องแฟรงค์ น้องหัวเมนชาแนล แล้วก็น้องแหม่ม น้องเมย์นะครับ ไปล้างนะครับผม ไปล้างเนื้อเยื่อกัน ว่าต้องใช้ยาตัวไหน แล้วก็ใช้น้ำกี่กระถัง กี่ถังนะครับ ที่เราใช้กันอยู่นะครับผม เดี๋ยวให้น้องแหม่มนะครับ ซิงโกเนียม รากเดินดีมากเลยนะครับ รากแข็งแรงมาก ดังนั้นปลูก เวลาเราปลูกนะครับ มันยากนะครับ เราก็ต้องตัดพวกระบบรากออก ตัดรากแล้วนำไปปลูกนะครับผม ต้องล้าง ชำระล้างให้ดีๆ นะครับ เอาพวกเจลพวกอะไรออกให้สะอาดเลยนะครับ กันพวกแบคทีเรียเชื้อรานะครับผม แล้วก่อนที่จะนำไปปลูกมันต้องแนะนำก็คือต้องใส่ถุงมือนะครับ กันเชื้อรา อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ โฮมาโฮนิมานะครับผม เสน่ห์ น่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำ ลายกลีบเมฆก็มี นี่ทีมงานเราก็ล้าง เหลือเยอะไหมน้องหัวเหม็น
ได้แล้ว เหลือนี่แหละ สุดท้ายแล้วนี่
น้องเมย์ล้าง
ต้นไผ่ต้น ไผ่ต้น
เนี่ย อันดับสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็จะเป็นพวกน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ เนี่ย
ขึ้นรา
เนี่ย อ๋อ อันนี้สุดท้ายใช่ไหม
ขึ้นรา
ขึ้นรา ขึ้นราแยกใส่กระปุก
แยกในนี่ปุกหนึ่งนี่นะ
ถ้ามันขึ้นรานะครับ พี่เพื่อนก็แยกนะครับ แยกต่างหากเลย แยกใส่กระปุกต่างหาก แล้วก็ไปแช่กับน้ำยา น้ำยาเบตาดีนอะไรนะครับ ที่ไทยมี
ขายก๋วยเตี๋ยว
เบตาดีนใช่ไหม ที่ว่าที่ไทย มันเป็นยาทาแผลนะ เบตาดีนนะครับ สามารถแช่ ผสมน้ำแช่ได้ อันดับสุดท้ายนะครับ เราก็ต้องไปปลูกกัน เยอะมากนะครับ หลายหมื่น หลายพันต้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมะเมีย แข็งแรงดีนะครับ ไม้สมบูรณ์แข็งแรงมากเลย ดังนั้นถุงมือนะครับ ถุงมือเราเนี่ย พยายามใส่ถุงมือนะครับ บางทีเราไม่ถนัด แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะฉีดยาฆ่าเชื้ออีกรอบนึงนะครับ ปลูกเสร็จแล้วก็จะฉีดยาไปอีกรอบนึง แล้วก็ปิดเฮาลงเลยนะครับ อันดับแรกเราจะไปปลูกเรดซิเคร็ตก่อนนะ เนี่ยนะครับผม ทำการปลูกกันแล้ว ใช้มือไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวอันดับสุดท้ายหนุ่มเกษตรก็ต้องมาฉีดยาอยู่ดี แต่แนะนำพี่ๆเพื่อนก็ใส่ถุงมือนะครับ ดีที่สุด ใส่ถุงมือดีที่สุด นี่แหละครับผม แนวทางในสวนใหญ่ๆที่เขาทำกันนะครับ ใช้ตัวนี้ แนะนำนะครับ สร้างรายได้ได้ดีเลยนะครับ ไม้เนื้อเยื่อเนี่ย เลี้ยงถูกวิธีนะครับ ไม้ก็โตไว ก็ได้จำหน่ายไวนะครับ พวกระบบรากเราก็ดันลงไปให้มัน อย่าให้รากฟูขึ้น ถ้ารากฟูขึ้นอาจจะติดเชื้อรา หรืออาจจะทำให้เน่าให้เสียได้นะครับผม เนี่ยแนะนำนะครับ ใส่ถาดหลุมนี่แหละ ถาดหลุม 50 นะครับ แล้วก็ใช้ดินสูตรพีทมอส แล้วก็เพอร์ไลท์แค่นั้นนะครับ วิตามินอะไรห้ามใส่นะครับพี่ๆ เพื่อน เดี๋ยวจะทำให้เน่าได้ เน่าแล้วนี่เราเสียดายนะครับผม เงินไม่ใช่น้อยบาทเนาะ เนี่ยไม้เราก็จะมาจากนี่แหละศรีลังกานะครับ FC ถามเข้ามาว่ามีรู้จักที่ซื้อไหม รู้จักที่ หนุ่มเกษตรไม่สามารถตอบได้นะครับผม นี่เป็นหน้าที่ของเถ้าแก่เนาะนะครับผม ไม่รู้ว่าข้อมูลอะไรหนุ่มเกษตรก็ไม่รู้นะครับผม ไม่ทราบจริงๆ ไม่สามารถบอกได้นะครับผม ชึบ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ รดน้ำใส่เนื้อดินปลูกเราให้ชุ่มเลย หลังจากนั้นก็มาปลูกนะครับ นี่แหละ แนะนำทีละขั้นตอนนะครับผม ก็คือ ทุกขั้นตอนนะครับ เราก็ต้องเซฟให้ดีที่สุด คือพวกระบบยานะครับผม กันเชื้อรา ฆ่าเชื้อชนิดต่างๆนะครับ เราต้องมี ถ้าไม่มีก็เบตาดินอะไรนะครับผม ที่ไทยนะครับ มีก็ใช้ได้นะครับผม กันเชื้อรา ฆ่าเชื้อรา หรือชนิดผง น่าจะมีที่ไทยมีครบทุกอย่างแหละพี่ๆ เพื่อน ลองศึกษา ลองถามคนที่เขาซื้อมาใช้อย่างเงี้ยนะครับผม ในกลุ่มไม้ด่าง ในกลุ่มอะไรต่างๆนะครับ น่าจะมีเพื่อนๆ แนะนำนะครับผม หนุ่มเกษตรก็ไม่รู้ว่ายังไงเนาะที่ไทย เพราะว่าหนุ่มเกษตรอยู่เกาหลีเนาะ ก็พวกยาพวกอะไรเราก็จะใช้ของเกาหลีนะครับผม ใช้ของที่นี่ โอเคครับ แล้วค่อยมาสรุปกันนะครับผม หนุ่มเกษตรขอปลูกก่อน สรุปวันนี้นะครับผม ก็คือเราปลูกได้ไม่เท่าไหร่เองเนาะนะครับ กว่าจะล้างเสร็จ แล้วกว่าจะเซ็ตพวกวัสดุในการปลูกอย่างเงี้ยนะครับ กว่าจะฉีดยาเสร็จ ก็เป็นอันว่าปลูกได้แค่เท่าไหร่เองอะ น้องหัวเหม็น ถึงพันไหม น่าจะถึงพันอยู่เนาะวันนี้เนาะ ที่ว่าเราปลูกเนาะ ก็ถาดหลุมละเท่าไหร่ หลุมละ 100 ใช่ไหม ถาดหลุมอ่ะ น่าจะเป็นพันอยู่มั้ง มะเมี่ยแข็งแรงมากนะครับ ไม้แข็งแรงมากเลย ดูระบบรากนะครับ สามารถนำไปปลูกใส่กระถาง 3 นิ้วได้นะครับ
ได้อยู่
2,000 เนาะ ปลูกวันนี้
ละ 50 นะ 100 200 300 400
นะครับ เราก็จะปลูกประมาณนี้แหละ เห็นไหมครับ ปลูกเสร็จรดน้ำนะครับ น้ำก็คือเป็นน้ำยาตัวเก่าที่ว่าหนุ่มเกษตรฉีดลงนี่แหละ ลงนี่แหละนะครับ มันเหลือนะครับ เหลือเรามาฉีดทิ้งท้ายนะครับ เพื่อที่จะให้ดินนะครับ มีความชุ่มชื้น บางดินบางหลุมมันก็ไม่ทั่วถึงเนาะนะครับ เราจะฉีดนะครับ ล้างใบ ถือว่าล้างใบเขาไปด้วยนะครับ ให้รากเขาได้เกาะกับดินปลูกเรา โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ เลี้ยงเนื้อเยื่อเราในสวนใหญ่ ก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรนะครับ ก็มาแบ่งปันนะครับ แนวทางเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่อยากสร้างอาชีพนะครับ เพาะเลี้ยงนะครับ อนุบาลไม้เนื้อเยื่อเนี่ยก็คือสบายๆนะครับ เลี้ยงอย่างเงี้ย ถ้าสร้างจำนวนสั่งมาอย่างละกระปุกสองกระปุก แล้วก็มาทำแบบหนุ่มเกษตรเลยนะครับ ขอให้มีโรงเรือนนะครับ ขอให้มีเนี่ยแหละ ห้องอนุบาลเราไว้ในร่มรำไรอ่อนๆ 60% นะครับ อ่อนๆเนาะ 60-70% ประมาณนี้แหละ ก็สามารถเลี้ยงนะครับ เนื้อเยื่อได้ทุกๆชนิด สร้างอาชีพนะครับ ให้กับครอบครัวเราก็คือ เดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งก็สามารถนำไปปลูกใส่กระถาง 3 นิ้วนะครับ นำไปจำหน่ายได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หนุ่มเกษตรเหนื่อยทั้งวันเลยวันนี้ พูดไม่ค่อยออกนะครับ ลิ้นพันกันแล้ว น้องโฮเมน
จ๋า
เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม
โฮเมนจะหลับแล้ว
จะหลับนะครับ นั่งปลูกจนเอวเคล็ดไปหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อกันใหม่ พรุ่งนี้ต่อกันใหม่นะครับ สรุปคลิปนี้ก็คือแนวทางนะครับผม แนวทางในการปลูกอนุบาลเนื้อเยื่อนะครับ ดินปลูกด้วย แล้วก็การปลูกใส่ภาชนะแบบไหน ปลูกเสร็จแล้วทำยังไงนะครับผม ก็แบบดูแบบคร่าวๆเนาะ อาจจะไม่ละเอียดนะครับ ให้พี่เพื่อนนำไปประยุกต์เพิ่มเติมต่อกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แนวทางสำหรับสวนใหญ่ในเกาหลีนะครับ เราเลี้ยงไม้ในห้องอบ พี่ๆเพื่อนอยากจะเลี้ยงไม้ไหนที่มันอยากจะให้มันโตไวๆ รากเดินดีๆ อย่างบุษราคัมเสน่ห์จันทร์อะไรเนี่ยนะครับ เลี้ยงในห้องอบ สร้างห้องอบนะครับ มีทุนเล็กๆน้อยๆ เราก็สร้างแบบนี้เลย สร้างแบบนี้ ไม่ต้องเอาใหญ่มากก็ได้ ถ้าเราทำเล็กๆน้อยๆก็ นะครับ ความยาวอยู่ที่ 10 เมตรหรือ 5 เมตรนะครับ ตามพื้นที่บ้านเราเนาะ เนี่ยทำไว้แค่นี้แล้วก็สามารถเลี้ยงเนื้อเยื่อสั่งอย่างชนิดกระปุกสองกระปุกนะครับ เอามาเลี้ยงอย่างนี้ ใส่เนื้อพีทมอสกับเพอร์ไลท์นี่แหละ <coughs> ครับผม เนี่ย ทางนั้นนะครับ เนื้อเยื่อ เนี่ยพอโตแล้วเราก็เอาออกมาเนี่ย เป็นถาดหลุมใช่ไหมครับ เนี่ยเอาออกมาแล้วก็เวลานั้นก็คัดไปปลูก เอาไปปลูก เนี่ยโททอม แล้วก็ฟิโล ก้านขน ก้ามกุ้งขน เห็นไหมครับ มีจำหน่ายนะครับพี่ๆเพื่อน ก้ามกุ้งขนเนาะ เป็นเนื้อเยื่อนะครับ เยอะแยะ ฝั่งนู้นก็เยอะ เห็นไหม กระถาง 3 นิ้ว แป๊บเดียวโต เราเลี้ยง เห็นไหมครับ ก้ามกุ้งขนนะครับ ลักษณะเด่นก็คือก้านเขาจะมีขนนะครับ สวยงามโดดเด่น ใบเขาก็สวย นี่แหละครับผม ที่หนุ่มเกษตรพยายามอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนดูนะครับ สำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ อยากจะทำสวน อยากจะทำเป็นอาชีพนะครับ สามารถเข้ามาดูนะครับ ช่องเกษตรใต้ฟ้าเดียวกัน หรือช่องไหนที่เขาให้ความรู้ให้แนวทางนะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามน้องหัวหมินชาแนลด้วยนะครับผม ทีมงานของหนุ่มเกษตรนะครับ น้องที่เขาทำเหมือนหนุ่มเกษตรก็คืออัปเดตนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ช่วงนี้เขาไม่ค่อยว่างนะครับ หนุ่มเกษตรก็ไม่ค่อยว่าง หนุ่มเกษตรก็พยายามที่จะปลีกเวลา หาเวลามาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูได้ชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ น้องหัวเหม็นบายบายพี่เพื่อนหน่อยครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ